เด ม นาม วันนี้เป็นดอกงานสร้างกองบุญของเจ้าภาพประกาศญาติพี่น้องให้เห็นหูคู่สู่คนนามในเบื้องต้นป่ารบเพียงนอคนตาย ท่านได้บายชีวามจากเขา ไปแล้ว นะบ่มีวันขึ้นเยี่ยมกามา พอกันอีกจากไปค้าไปขายก็ยังมีมือสีของเห็นหน้าดอกหาลาง อาเนียงตายไปแล้วบ่มีว่าสิขึ้นกา ส่วนเดียว ลงลาบมืออื่นมา บ่มีพอ นะตายไปน้องบ่เห็นสนจากไปดีหรือไปสว ไปนรกหรือสวรรค์ไผก็เลยบ่ฮู้คันเห็นมองดอกป้องไป นาฝากแต่ความสุขไว้ ให้ญาติมิตรสายโลหิตทุกคนพังกันคิดทำหาบ่มีเวร นา อ่านว่า ความ ตายนี้ แค่ละพอ ทุกบาทยังอยู่มือ ตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง อ่านว่าความตายนี้ ตายทมดิน โอ้ ตายทมดินโอ้ยเนื้อสิ้นหนาวโยมผู้ฟังทุกทวนนาหาทางบินกะบ่มี อ่านว่าความตายนี้เป็นแน่นอนทาวรเป็นคำสอนพุทธองค์เรื่องจริงคือความเบา นะบ่ตายหนุ่มก็ตายเฒ่าบ่ ตายเหงา โอ้ ยก็ตายพากจากกันไป คนละกำแสนเสียนก็บ่เห็นนะตายจริงๆโอ้ โอ้ ยบ่ได้ตายเล่นเล่นคือ หวนมูละควันหนังนอยมนอ นานดียังเขาแสดงสมมติตนแต่เพียงเรื่อง นะบทละครที่เขาเรียนบทละคร ตามหน้าที่โอ้ ย บาดว่าตายดีแสดงเอากะบ่ได้ตายแล้วกะเอาเมน นะ ยกตัวอย่างอาทิเช่นนะคือ คนเมสูดเพิ่นตายไป ไผกะเฮหนหา ว่าอยากเห็นดอกเจ็บพอง นานางนอนรอ คอย ทา ทางเลี้ยงมา ข้ามเลี้ยงมา โอ้ยอยากเป็นนี้อยากเป็นนี้ มาอยากพบแท้นอ มาอยากพบแท้นอคันรอใดก็สังรอ นะมา อยากพบแท้นอโอ้นอ วางเว้นกลางคิดอยากหาทาง พบคืองมเข็มอยู่ในนา มือนี่คือวันลามลูกหลานได้ทำบุญอุทิศทอดตลอดแจกข้าวน้ำได้ทานในแก่พระสงฆ์เด้อแม่เด้อ ลูกหลานลงทุนสร้างศาลาเงิน โอ้ยนอโซ ใส่เครื่องเสียงนอประกาศกองเสียงดังกองกองกังวานนางนิมนต์พระลูกบ้านมาแจกแจงแสดงบทโอสถธรรมขนันดีตีโทขนานดาม นะพี่น้องไหลมาห่วม สมกันลงนั้น มีทั้งพี่และน้องลุงป้านาอาพร้อมหมู่คณะ นาง พร้อมกันมาทั่วหน้าอีกบ้านอื่นและเมืองอื่นมือบ่วานกันจากกันมานายดีเสียดายโอ้ นางโอ้ โอ้ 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 แสน เสียดายคุณเม โสดทานวงศา น จากแล้วหนอ ไม่มีวันกลับมา ปล่อยลูกหลานทนทุกข์กลืนน้ำตา เป็นกำพร้าอีกำพลอยแสนน้อย ใจมาบัดนี้ เหลือเพียงแต่รูปถ่ายโอ้ มาตายจากไป ใจทวี ตื่นเช้า มานั่งโศกา น้ำตา เลียน โอ้ มาสิ้น จากไป ใจอา โอ้ยบ่เห็นตัวบ่เห็นหน้า บ่เห็นหัวบ่เห็นตา คนเหลือ ไว้ เพียงแต่เสียงคือสิไก่ออกหน้ายามสุขนั้นสิอยู่ใส่ แล้วก็จังว่าสาธุสาธุลืมโอ้ ยจังว่าเทพดอนไทยแห่งนางผู้ทิพตาใส่ขันได้ยินเสียงอาตมาได้เดียววอนบ้านเดินนาเชิญไป เอาให้ หาเพียยา น หาวิญญาณมาให้เนี่ยมาให้เนี่ย คือวิญญาณของคนเมสุดพันวงศานีละแม่ แม่นสิอยู่ฝากฟ้าเขาแลแจกันดอกทินใด สิอยู่บนหรืออยู่ใต้ หัวให้หรือแจสวนขอเชิญชวนมารับเอาส่วนบุญล้อนี้ นะ พี่และน้องบ่ได้ตีขากองมองหัวใจ โอ้ยโนจากเธอ เสียสติโน ดำครั้งอภัยบางบัดโทษจาเด้อแม่เด้อ นะเจ้าอย่าถือโกรธกันถือเป็นเรื่องของมนุษย์มืดแล้วจางหายไปอย่าได้สั่งนอขังของนะขอแต่ เพียง ญาณเจ้า มาไว้ ไว้ มาไว้ไว้ โอ้ยจะได้อยู่ขันเจ้ามาหอดผู้อย่าได้มาพาลานมาหอดป่าหิมมาพานอย่าค้าเก็บมากพี่พวงมาหอดให้หอดส่วนเจ้าอย่าค้าแจหัว ตัวเจ้าเสียบน้ำเด้อแม่สุดเดิม ข้าเจ้ามาหอดน้ำอย่าได้อาบลูกสี มาหอดใส่บาลี ญาติกาดอกเตรียมไว้ มา มา หอดใส่กันตำทองอย่ามัวมองจะหาเงี้ยโอ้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  ญาติของเจ้านี่ละแม่ไผกะของคิดทาเป็นข้าค้างอยู่วางใด นะคิดถึงดี โอ้ ยคิดเห็นเขาก่อนเกณฑ์นะ เคยห่วมสุขทุกข์น้อแม่น้อมนะ สุขเคยสุขขันนำกันเรียกงานยังเคยสร้าง บาเจ้าไปคนทางอย่างคนเสียสาม เปลี่ยนสีเบิ่งบางน้อแม่น้อมนะโลตัวเจ้าก็บ่เห็นนะโล ตัวเจ้าก็บ่ได้กองบุญนานนะได้สร้างหา มาเอาทอนอย่าอยู่ดอนนั่นละนา อีเม โอ้